ไม่ได้เด็ดขาด ข้าเอ่ยถึงเรื่องนี้เพื่อจะได้คิดอุบาย ถ้าหากองค์หญิงจะเสี่ยงเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ข้าคงไม่อาจชดใช้ให้โป้อ้างเสาะได้
<laughs> เจ้าไม่จำเป็นต้องชดใช้อะไรหรอก ในใจเขา ข้าอาจจะอำมหิตกว่าเซี่ยงอิงเทียนด้วยซ้ำ เขาไม่สนใจแล้วว่าข้าจะเป็นหรือตาย
ไม่จริง เขาสนใจแน่ ท่านคงไม่รู้ ว่าตั้งแต่เขาบาดเจ็บ เขาไม่เคยเอ่ยปากพูดสิ่งใด ทำตัวไม่ต่างจากท่อนไม้ แต่พอเห็นท่าน เขากลับอาละวาดโมโหรุนแรง
<laughs> เพราะเขาเกลียดข้าไง
ไม่มีรัก จะมีเกลียดได้เหรอ สิ่งที่คนเรากลัวมากที่สุดคือจิตใจที่ตายด้าน หากเขายังใส่อารมณ์กับท่าน ก็พิสูจน์ได้ว่าเขาสนใจท่าน เพียงแต่ตอนนี้เขากำลังสับสนไม่รู้จะทำยังไง องค์หญิง พวกเราร่วมมือกันช่วยเขาเถอะ
แต่ว่าเราจะช่วยเขายังไงล่ะ
ข้าจะขอเวลากลับไปคิดก่อน
แม่นางหมิงรีบกลับก่อนเถอะเขาต้องการเจ้าดูแล
ได้
แย่แล้วแย่แล้วโป้อังสองอาการกำเริบอีกแล้วอยู่ๆก็บ้าขึ้นมาอีกแล้ว
ฮะฮะ ฮะ เออ ฮะ ฮะ หนานกงปอ โอ้ บัลลังก์ประมุขแห่งบูลิมช่างงดงามโอ่อ่ายิ่งนัก นายใหญ่เห็นต้องชอบแน่ๆเลยความภักดีของคุณชายครั้งเนี้ยก็ต้องมีรางวัลให้อย่างงดงาม
ข้าภักดีต่อเขาเลย ข้าทำเพื่อตัวเองต่างหาก
ท่านทำเพื่อตัวเองงั้นเหรอ
มนุษย์ทุกคน ย่อมมีความเห็นแก่ตัวข้าจะลำบากเพื่อคนอื่นไปทำไม บัลลังก์ประมุขบูลิมนี่ ข้าสร้างเพื่อตัวเอง
คุณชาย
ทุกท่าน เชิญนั่ง <laughs> หกสำนักคงมากันครบแล้ว พวกเจ้าเองคงคิดไม่ถึงละสิ ว่าข้าเป็นประมุขคนใหม่ของพวกเจ้าแล้ว ฮะ
คุณชาย คุณชาย
เอ้ย ต้องมีสักวัน ข้าจะให้เหล่าชาวยุทธบูลิมก้มหัวลงที่ฝ่าเท้าของข้า
เอ่อคุณชายมีปณิธานตั้งมั่นความสำเร็จต้องมีแน่ เพียงแต่นายใหญ่
กงจือยี่เขาเป็นเพียงแค่เศษหินเล็กๆที่อยู่ใต้เท้าข้าเท่านั้น
ข้าน้อยเกรงว่าเขาจะไม่ใช่แค่เศษหิน แต่เป็นยอดเขาไทซาน
งั้นข้าขอถามเจ้าพวกเราจะกำจัดเขาไท่ซานได้ยังไง
ข้าน้อยโง่เขลาไม่ทราบกลอุบายของท่าน
หงชานข้าขอถามเจ้ากงจือยี่คนนี้มีวรยุทธ์อะไรเป็นขั้นสุดยอด
วิชามหาการุณ
ถูกต้องแล้ววิชามหาการุณ <laughs>
ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องร่วมยุทธภพ ไม่จำเป็นต้องมากพิธีหรอก ความหมายของท่านพ่อก็คือให้จัดพิธีอย่างเรียบง่าย และจัดให้เร็วที่สุด ท่านพ่อกับองค์หญิงก็จะได้อุ้มหลานไวๆ
อ๋อ เออ คือ คือว่าตอนนี้ข้ายังเออ
ขอให้คุณชายกลับไปแจ้งข่าวพรุ่งนี้ลูกข้าจะไปสู่ขอ
ท่านแม่ ตอนนี้ข้าไม่มีอารมณ์จะแต่งงานหรอก
เอียบใคร เสี่ยงอิงเทียนก็ตายแล้วแขนก็ล้างแล้วแต่งานตอนนี้เหมาะสมที่สุด หรือว่า เจ้าคิดจะทิ้งน้องสาวข้าเหรอ
คุณชายพูดถูก แต่งงานตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว
ท่านแม่ เรื่องของข้าท่านไม่ต้องยุ่งหรอก
นี่ เจ้าเอียบใคร เจ้าหลอกใช้น้องสาวข้าล้างแค้นแล้วเลยจะทิ้งกันง่ายๆใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ยุทธภพรู้กันทั่วว่าเจ้ากับน้องสาวข้าอยู่กินด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันจะทำลายชื่อเสียงน้องข้า
เออ
ท่านพี่
เออฮะ
พอเถอะ ข้าไม่อยากแต่ง ก็อย่าบังคับเขาเลย
เออหลิงเอ๋อ ฟังข้าก่อน หลิงเอ๋อหลิงเอ๋อฟังข้าก่อนสิ
ตามเข้ามาทำไมอ่ะ ให้ข้าตายไปซะดีกว่า
เจ้าตายแล้วแล้วข้าจะแต่งงานกับใครอ่ะ
ไม่จำเป็นอ่ะ ข้ารู้ว่าท่านไม่ยินดี
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นคือ โป้อังสอ เกิดเรื่องนะ
โป้อังสอ ที่แท้ท่านก็ทำเพื่อโป้อังเสาะ ข้าเข้าใจ ถ้าหากเป็นเรื่องโป้อังเสาะสำหรับท่าน ข้ามันก็เป็นรองอยู่แล้ว
ลิงเอ๋อ แต่งงานกับข้านะ
อย่ามาหลอกให้ข้าดีใจเลย เมื่อกี้ท่านยังบอกไม่แต่งอยู่เลย
ข้าเห็นแก่ตัว โป้อังสอบบาดเจ็บครั้งนี้ไม่ใช่ว่าจะหายในเร็ววัน ข้าจะไม่สนใจความรู้สึกเจ้าได้ยังไง เมื่อกี้เห็นเจ้าเสียใจแล้ว ใจข้าก็แตกสลาย หากข้าไม่รั้งเจ้าเอาไว้ เจ้าคงไปจากข้าจริงๆ
แล้ว โป้อังเสาะล่ะ
เขา กับเจ้ามันคนละเรื่องกัน เขาโชคร้ายแต่ก็ไม่ควรให้เจ้าต้องรับกรรมด้วย